สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับผม Gotex หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับวันนี้ก็มาทุ่งนานะครับก็ได้ยินเสียงสุนัขนะครับไม่รู้ว่าโดนกับดักหรือว่าโดนอะไรนะครับอยู่ในทุ่งนานะครับผมก็ กำลังจะ ไป ทำการช่วยเหลือนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเรียวๆเลยนะครับเจอสถานการณ์ได้ยินเสียงน้องสุนัข ร้องขอความช่วยเหลือนะครับเห่าขอความช่วยเหลือนะ ครับผมนี่ ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้แหละนะ นะเห็นไหมครับ เสียงเห่าเมื่อกี้ ทางไหน เนี่ย เราจะไปทางไหนได้ เดินไป ทางนี้ก็ไปไม่ได้นะนี่ จะไปช่วยมันยังไง อ๋อนี่ไง เสียง ไม่รู้มันเห็นงูหรือเห็นอะไรนะมันขุด มันไม่ได้โดน มันไม่ได้โดนอ่า มันไม่ได้โดน กับดักหรือว่าอะไรหรือว่ามันติดอะไรนะแต่รอยเห็นรอยมันขุดนะ นู่น อ๋อไม่รู้มันขุดอะไรนะครับ มี สัตว์มีพิษหรืออะไรหรือเปล่าเจ้าน้องหมา เราก็ตกใจ กลับดีกว่า <laughs> มี มีมีสัตว์มีพิษ ไปกลับกันดีกว่า แต่เราก็ตกใจ หวังดีอยากจะมาช่วยเหลือ โอ้ย เดินก็ลำบาก <laughs> ทุ่งนา เนี่ย คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม อืมปล่อยให้ปล่อยให้มันขุดไปให้มันเห่าไปนะ โอ้ไอเราก็จะไปช่วยแล้วมัน ไม่ได้ติดกับดักหรือว่าไม่ได้ โดนเบ็ดโดนอะไรนะ โอ้แล้วก็ไปแบกไม้มา มาทำสะพานเพื่อที่จะข้ามมาช่วยเหลือน้องสุนัข โดนน้องสุนัขต้ม นี่นะ สะพานอันเก่านะครับ นี่คุณผู้ชมจะเห็นนี่สะพานอันเก่ามันก็ผุพังไปตามกาลเวลาไป นะครับผมก็เลยได้ไปแบกไม้มาจากนู่นกองไม้ <laughs> แบกมาสองท่อนนี้เพื่อที่จะไปช่วยน้องสุนัขนะนะ โอเค ข้ามดีๆแล้วกันนะ ไป หลอดแล้ว โอเคเนี่ยตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงอยู่เลยครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวไปเก็บไม้มาไว้คืนก่อน โดนน้องสุนัข <laughs> โดน โดนน้องสุสุนัขหลอกแต่เช้าเลยนะเราก็หวังดีเนาะ เห็นได้ยินเสียงเห่าเสียงอะไรเราก็นึกว่าแต่มันติด ตะข่ายติดอะไรของชาวนา แต่ที่ไหนได้ไปเห็นน้องขุดน่าจะกำลังตามล่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรบางอย่างอยู่นะครับ <laughs> ก็ปล่อยน้องเข้าไปนะครับผมแต่ว่าน้องก็ไม่ได้โดนรัดโดนอะไรนะ <coughs> ก็เห็นน้องเขา ยัง ขุดหลุมได้อยู่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ